บนเรือสำราญเขาห้ามผสมพันธุ์กันหรือเปล่า อันนี้คือคอมเมนต์ที่ถามมานะครับ ผสมพันธุ์เลยเหรอแบบผสมพันธุ์วัวอะไรแบบนี้ไหม <laughs> หยอกหยอกนะครับหยอก ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าระหว่างลูกเรือด้วยกันเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามนะครับ เป็นแฟนกัน หรือจีบกันหรือจะดีลกันอะไรเงี้ย แต่ห้ามอย่างเดียวเลยคือห้ามคุกคามทางเพศครับ แต่ระหว่างลูกเรือกับผู้โดยสารเนี่ยห้ามนะครับ แม้แต่พูดจาลวนลามอะไรก็ไม่ได้ครับ ถ้าโดน report มาเนี่ยกลับบ้านเลยนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าเอาแล้วถ้าผู้โดยสารมาชอบเราล่ะ มาจีบเรางี้ ในความคิดเห็นนะ บนเรือก็คือกฎบนเรือ แต่ว่าถ้าเราลงไปเที่ยวเกาะข้างนอกแล้วเนี่ย จะดีลอะไรก็ไปคุยกันข้างนอกดีกว่า แล้วก็ห้ามไปห้องพักผู้โดยสาร หรือว่านำผู้โดยสารมาในเขตลูกเรือหรือว่าห้องพักลูกเรือนะครับ ถ้ากล้องวงจรปิดจับได้หรือว่ามีใครรายงานเนี่ยก็โดนเหมือนกันครับ เพราะว่าบนเรือเนี่ยกล้องวงจรปิดเยอะมากทำไมถึงมีกฎนี้ขึ้นมา เพราะมันเคยมีเหตุการณ์ลูกเรือดีลกับผู้โดยสาร แล้วก็ผู้โดยสารคนนั้นเนี่ยหายตัวไปเลยครับ มีหนังอยู่ในแอปดำแดงนะครับไปดูได้ สร้างจากเรื่องจริงครับ นั่นแหละครับเป็นการป้องกันการเกิดอันตรายระหว่างลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสารและอีกอย่างสมมุติถ้าเราเป็นผู้โดยสารเนี่ยแล้วถ้ามีลูกเรือมายุ่งกับเราหรือว่ามาวุ่นวายในเขตพื้นที่ผู้โดยสารเนี่ยเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน มันก็ไม่ได้ยากครับ เป็นกฎง่ายๆ ถ้าบนเรือไม่มีกฎนะ เละครับ ทุกอย่างเละเลย คือหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ กฎบนเรือเนี่ย มันไม่ได้ตั้งขึ้นมาเฉย ๆ นะครับ มีการตรวจสอบจริงจังจากบนฝั่งหน่วยงานบนฝั่งนะครับ แม้แต่เรื่องความสะอาด เรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นใครที่จะคิดว่าไปเที่ยวเรือสำราญเนี่ย รับรองได้เลยว่าปลอดภัยมากๆครับ แล้วบนเรือก็จะมี security guard จะคอยดูแลอยู่รอบลำเรือด้วยครับ เก็บวิวตอนเย็นมาฝากทุกคนนะครับ ช่วงแนะนำของใช้บนเรือวันนี้ครับ ผมแนะนำสเปรย์ที่ช่วยลดแบคทีเรียในช่องปากของ Dentiste ครับ มีส่วนผสมของฟ้าทลายโจรครับ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าผมเอามาใช้เพื่ออะไร เพื่อลดการแก้ไอครับ มันแก้ไอได้ดีมากครับ ถ้าใครเคยเห็นคลิปในบ้านแดงของผมเนี่ย ผมจะไอบ่อยมากครับ แพ้อากาศอะไรเงี้ย เวลาเรือล่องไปในที่อื่นๆเนี่ย อากาศเปลี่ยนเนี่ย อันเนี้ยตัวจบครับ แก้ไอแบบฉีดฉีดแบบทีเดียวครับ เพราะว่าผมเวลาไอแล้วเนี่ยไอเป็นเดือนครับ ไอแบบนานมากเวลาแพ้อากาศเนี่ยเขาขายเป็นแพ็ค2ขวดนะครับ แพ็ค2ขวดเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าครับ สามารถกดซื้อข้างล่างนี้ได้เลยครับ ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลย